สถานการณ์น้ำท่วมสระบุรีครับผม อันนี้อยู่แถววัด บึงลัทธิวันครับ นี่นะครับแถวนี้ เขาบอกว่าน้ำลดแล้วนะครับ น้ำลดแล้วนะครับ แต่ก็ยังเยอะอยู่ปกติ บนถนนที่ยืนนี่ก็เอวนะครับวันนี้เอาของมาบริจาค มีน้ำ หลายแพ็คอยู่ครับผม ทำไมนี่เป็นที่สุดท้ายที่แจกนะครับ มีข้าวด้วย มาม่าด้วย เอามาแจก ผู้ประสบภัยน้ำท่วมครับสระบุรีครับ โอ้ครับคุณลุงต้อง ขึ้นบนหลังคาบ้าน นี่นะครับผม น้ำท่วมครับ ครับผม <coughs> ปกติแถวนี้ก็บอกว่าท่วมระดับเอวนะครับ นี่ ที่รถจอดอยู่ตอนนี้ ตอนที่ท่วมนะครับ แต่ตอนนี้ลดแล้ว เหลือแต่ในบ้าน ตรง แถวแถว ตามทุ่งนาก็ ยังท่วมอยู่นะครับ น้ำเริ่ม มีกลิ่นแล้วครับตอนนี้ ท่วมมานาน ครับผม ฝากสับตะไคร้ด้วยครับขอบคุณครับสวัสดีครับ